ครม.อนุมัติแล้วให้คนละ สองหมื่น เช็คด่วนเลย ครม.อนุมัติด่วนจ่ายเงินเยียวยาแล้วคนละ สองหมื่น ใครได้บ้างเช็คด่วนเลยก่อนหมดเขต นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมชลประทานจ่ายเงินค่าชดเชยให้แก่ราษฎรผู้ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานโครงการของรัฐกรณีโครงการอ่างเก็บน้ำแม่มอก อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลำปางจากการทำประโยชน์ในแปลงจัดสรรที่ดินไม่ได้จำนวนหนึ่งร้อยสามรายในอัตรารายละ สองหมื่น บาทในส่วนของอัตราดอกเบี้ยให้เริ่มนับตั้งแต่วันถัดจากที่ราษฎรร้องเรียนเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเงินค่าชดเชยเสร็จ ทั้งนี้เพื่อให้การจ่ายเงินเป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสและป้องกันไม่ให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคลแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากราษฎร ครม.จึงเห็นชอบให้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและกำกับดูแลการจ่ายเงินจำนวน สิบสี่ ราย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานกรรมการ ให้มีหน้าที่และอำนาจตรวจสอบบุคคลผู้มีสิทธิ์จำนวน หนึ่งร้อยสาม ราย ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ รวมทั้งกำกับดูแลการจ่ายเงินค่าชดเชย ให้เป็นไปอย่างถูกต้องเรียบร้อย สำหรับการจ่ายเงินจะใช้วิธีโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร จ่ายตรงตามบัญชีรายชื่อบุคคลที่ผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการ หรือทายาทของบุคคลดังกล่าว และให้ระบุในหลักฐานการรับเงินด้วยว่า ข้าพเจ้ายินยอมรับเงินค่าชดเชยในครั้งนี้ และจะไม่มาเรียกร้องหรือขอรับความช่วยเหลือใดๆ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการอ่างเก็บน้ำแม่มอก อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดลำปาง จากทางราชการอีก สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำแม่มอก อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ตำบลเวียงหมอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ดำเนินการก่อสร้างระหว่างปี สองห้าสามสี่ ถึง สองห้าสี่สาม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ดอท คอม ค่ะ